ข้อที่ 14 นะครับ ข้อใดคือหน่วยความจำสำรองครับกอไก่ SSD ขอไข่ RAM คอควาย Cache และงองู Register ไอ้ตรงกันข้ามนะครับกับหน่วยความจำสำรองก็คือหน่วยความจำหลักนะครับ หน่วยความจำเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ หน่วยความจำนะครับ แยกออกเป็น1นะครับหน่วยความจำหลัก นะครับหน่วยความจำหลักคืออะไร คือหน่วยความจำที่ทำงานในระหว่างการประมวลผลนะครับทำงานควบคู่ไปกับตัว CPU นะครับ ต่อไปเป็นหน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำสำรองคืออะไร คือหน่วยความจำที่ ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับการประมวลผลเท่าไหร่ ถามว่าเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องครับ แต่ว่าเกี่ยวข้องตอนเอาข้อมูลไป แล้วก็เอาข้อมูลมาเก็บนะครับ ในระหว่างการทำงานเนี่ยนะครับ จะใช้หน่วยความจำหลักเป็นหลักนะครับ ทีนี้หน่วยความจำหลักคืออะไรบ้างใน 4 ข้อตัวเลือกนี้นะครับ คือ RAM นะครับ คือ Cache คือ Register นะครับ เรียงตามลำดับความไวงองูไวที่สุดรองลงมาคือ Cache รองลงมาคือ RAM นะครับ ส่วนตัวที่เป็นเอาไว้สำรองข้อมูลเนี่ย SSD นะครับ เอาไว้สำรองข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเมื่อข้อมูลอยู่ใน RAM แล้วนะครับ เรากดปุ่ม Save ปุ๊บมันก็จะเข้ามาอยู่ที่ SSD นะครับ ถ้าเกิดเราปิดเครื่องนะครับ ข้อมูลอยู่ใน SSD เนี้ยก็ยังคงอยู่เอาไว้แก้ไขในวันต่อไปได้นะครับ